สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเช่าพระ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะ พอดีว่าน้องเขาอะส่งรูปมาให้ผมครับเป็นพระจำนวนมากเลย เขาไม่รู้ว่ามีราคา แต่ว่าดูไปว่าผมจะได้พระอะไรบ้างไปดูกันครับผม อ้าวสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าครับพี่
อ๋อนี่เลยครับพี่ นี่นี่เดี๋ยวพี่ ทยอยทยอยดูไป
อ่าครับผมโอ้โหนี่พระเยอะมากนะครับนี่เยอะจริงๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะจะเลือกดูนะครับ เนื่องจากว่าพระเยอะนะมีทั้งมีราคาแล้วก็ไม่มีราคานะ อืมเดี๋ยวผมจะเลือกดูนะครับ อ่าอันนี้ผ่านก่อนนะครับอืม เยอะ <laughs> เยอะจริงๆนะอันนี้สะสมไว้กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โห ก็หลายสิบปีอะครับตัวนี้
หลายสิบปีนะอืมส่วนมากก็จะเป็นพระใหม่นะไอ้อันนี้หลวงปู่ฟูนะฮะยังยังไม่เล่น อ่าเดี๋ยวผมจะได้แล้วนะ อ่าอันนี้หลวงพ่อเปิ่นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีราคาเดี๋ยวผมจะจะคัดไว้นะครับ อ่า พระเยอะจริงๆนะครับพระเยอะจริงๆนะ อ่าอันนี้มีราคานะเดี๋ยวผมจะคัดไว้นะครับอันไหนที่มีราคาผมจะคัดไว้นะ อ่าแต่ก็เยอะนะครับพระเยอะจริงๆนะอ่า
พี่ดูเนี่ย
โอ้โห นะครับ พระเยอะนะครับพระเยอะ อืมโอ้โหผมว่าต้องใช้เวลาสักพักใหญ่เลยนะเนี่ย <laughs> อ่าอันนี้ ไปก่อนนะครับ อ่ามีหลายรุ่นนะครับพระอืม อืม อันนี้หลวงพ่อรวยนะครับอ่าเอานี้ไปก่อนนะครับ พระนะครับ อ่าส่วนมากก็จะเป็นพระใหม่นะครับเป็นพระใหม่แล้วก็พระที่ยังไม่ค่อยนิยมนะ ดูแล้วผมจะได้พระอะไรบ้างนะครับนี่มาตั้งไกลนะครับนี่วันนี้ต้องได้ของดีนะผมขอให้ได้นะครับขอให้ได้นะ เออ ดูนะครับดู อ่าอันนี้ได้นะครับอันนี้หลวงพ่อเปิ่นนะก็พอมีราคานะอ่ะพอดูกันนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเปิ่นนะ อ่าก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยนะ อ่าอ่าเจอทีเด็ดแล้วครับนี่นี่นะครับนี่เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับนี่มีโอกาสได้ตังค์แล้วนะครับตรงนี้ มีโอกาสได้ตังค์แล้ว อืม อ่าได้แล้วครับได้แล้ว นี่ครับนี่อันนี้แท้นะแท้เนี่ยเดี๋ยวผมคัดไว้ก่อนนะครับ นี่ อ่าอันนี้อันนี้ อ่าอันนี้อ๋อมีหลวงพ่อรวยด้วยนะอ่าก็ยังยังไม่เล่นนะครับนี่อันนี้ครับ อ่าอันนี้ก็ผ่านกันนะครับอืม อ่าอันนี้ผ่านกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสรุปไปเลยนะครับ ก็สรุปมาแล้วก็ นี่ครับผมดูแล้วก็คัดมาได้ทั้งหมดอยู่ ผมได้มาทั้งหมดอยู่สามเหรียญนะจาก ทั้งหมดเป็นร้อยร้อยพันพันองค์นะก็ส่วนมากก็เป็นพระแท้นะครับแต่ว่าเป็นพระแท้ที่ไม่มีราคานะครับแต่ว่าก็ยังไม่เล่นนะครับก็ได้มาทั้งหมดสามเหรียญนะครับ ได้มาทั้งหมดสามเหรียญนะครับก็มีอ่าเหรียญชาตรีนะเดี๋ยวผมขอตกลงกับน้องเขาก่อนอ่ะโอเค
ได้ครับ
ผมผมได้ทั้งหมดสามเหรียญนะก็คือเอาอย่างนี้ก็คือมีเหรียญแรกก็คือเหรียญชาตรีนะอ่าหลวงพ่อกันนะอ่าเป็นหลวงพ่ออั้นปลุกเสกนะปีสองพันห้าร้อยเจ็ดอันนี้เล่นกับหมื่นประวัติอ่าผมจะรับเช่าอยู่ที่ แปดพัน นะ
ได้ครับพี่ได้
อ่า แปดพัน ส่วนอันนี้ เหรียญแม่น้ำพุนะหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับแม่น้ำพุหลวงปู่ทิมนะอันนี้ได้มานานยังครับเนี่ย
โอ้ได้มาตัวนี้ได้มาประมาณเกือบสิบปีแล้วครับตัวนี้
อ๋อกับสิบปีนะครับเมื่อก่อนก็ยังไม่แพงนะแต่ตอนนี้ก็หลักหมื่นนะครับอันนี้เหรียญเนี้ยเช่ากันอยู่ประมาณหมื่นสองนะนี่เล่นหากันอยู่ประมาณหมื่นสองนะครับผมจะรับเช่าอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะครับอ่าได้หนึ่งหมื่น
ครับ ครับ ได้ครับ
แล้วก็อีกเหรียญนึงนี่ครับนี่อ่าอันนี้อันนี้อีกเหรียญนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับ อ่าเขาเรียกลูกเคลือบนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าอ่าอันเนี้ยเล่นกันอยู่ประมาณ สองพัน กว่านะผมผมผมให้เลย สองพัน นะครับ
ได้ครับ
ทั้งหมดก็คือสามเหรียญเนี้ย
ครับ
เนี่ยผมจบให้ที่ สองหมื่น บาทนะโอเคไหมครับ
อ๋อได้ครับพี่ได้ครับได้ได้
สองหมื่น นะครับอ่าโอเคนะขอบคุณน้องมากๆนะครับที่แบ่งปันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอนให้นะ
ครับผม ได้ครับพี่
อ่าใครมีพระแท้แล้วอยากแบ่งปันนะครับเรายินดีรับเช่านะครับ